ค่ะสำหรับนะคะ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองทุ่งทุกท่านนะคะทั้งแปดท่านนะคะหากท่านเสร็จภารกิจแล้วนะคะก็เรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยนะคะ
สำหรับหมู่เจ็ดนี้ก็มีรองนายกนะครับท่านชนันชิดานะครับเฉดเจริญเป็นรองนายกคนที่สองนะครับอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ารองรักนะครับซึ่งเป็นรองนายกคนใหม่นะครับ ท่านก็อยู่หมู่ที่เจ็ดหมู่นี้นะครับบอกว่างานนี้ต้องยิ่งใหญ่แล้วก็สมเกียรติอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
โอ้โหสวยงามมาก
สำหรับขบวนแห่ในปีนี้นะคะถึงจะไม่มีการประกวดนะคะแต่พวกเราก็มีงบประมาณสนับสนุนนะคะไว้ ด้วยนะคะจะมอบให้ในช่วง ทำพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกหมู่บ้านนะคะเตรียม ตัวแทนนะคะเข้ามารับมอบนะคะจากประธานในพิธีด้วยนะคะ และมีเสียงขึ้นมาจากทางด้านปลัดณัฐกฤษศรีวิงกรนะคะว่า เราได้จัด ผู้สังเกตการณ์นะคะไปดูขบวนแห่ของทุกท่านนะคะอาจจะนะคะ อาจจะมีเงินรางวัลพิเศษนะคะ ก็ ทำให้ดีที่สุดค่ะ
สีบานเย็นช่างสวยงามซะเหลือเกินนะครับ ท่านบุญเลิศ ฐานหัวโทนนะครับสมาชิกสภานะครับท่าน ไพรัตน์เดชศรีนะครับ เป็นผู้นำที่เข้มแข็งนะครับรวบรวมสมาชิกรวบรวมความสามัคคีให้ กับ ชุมชนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้แกนนำอีกหนึ่งท่านคือท่านชนันชิดานะครับเฉดเจริญ รองนายกนะครับมาเป็น ผู้นำอีกท่านหนึ่งนะครับในหมู่ที่เจ็ดบ้านดงเมืองนะครับ ดงเมืองถิ่นวัฒนธรรมงามลือล้ำบุญประเพณี สงปู่เมืองมารำสักการะปู่สมหวังองค์ศักดิ์สิมา เป็นหมู่บ้านที่มีความพร้อมมากนะครับ ครับสำหรับขบวนที่เดินทางเข้ามานะครับท่าน หาที่พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ให้ทางหมู่ที่เจ็ดนะครับได้ ทำการแสดงก่อนนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นหมู่ที่หกนะครับให้ท่านเตรียมตัวได้เลยนะครับ บ้านหนองผักโดนครับ วันนี้ดูจังหวะที่เร็วขึ้นครับ นั่งรับฟอนได้เด้อ จะยืนยิ้มอยู่ซื่อ โอ้ยน้องอ่อนซ่อนศาสตร์วาสนาเนาะนี่เราคนงามๆเนาะ บ้านนี้ไปเผาให้หลายเลยไหม เจ๊เจ๊เจ๊ ปีละหนึ่งครั้งครับสำหรับประเพณีบุญบั้งไฟ
ตอนนี้นะคะ ตอนสร้างนั่งบ่ายมูเจดอย่างแรงนะคะ ถ้ามีลูกชายอยากมาเป็นลูกสะใภ้เด้อเนาะเนาะ เอ้าเอ้ายังยังยัง
คนในโลกซอวอ มักบ่คือกัน มักไผมักมั่นต่างกันหอดข้อเมา ลังคนมักเมียเฒ่าลังคนมักสาวขึ้นใหม่ ซุ่มผู้ยิ่งมักแต่เป่าซุ่มเด็กน้อยมักขนมแม่นบ่พี่น้องเอ้ย เจ้าเจ้า
ตอนนี้พิธีกรเอาไปดูแล้วนะคะ อยากกินอะไรแล้วนะคะ
โอ้โหมีการต่อตัวด้วยครับ สวยงามมากครับ สื่อมวลชนเรานี้มีหลายช่องนะครับ
สำหรับขบวนหมู่ที่เจ็ดนะคะนำทีมโดยท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะไพรัตน์เดชศรีนะคะและ ท่านสบตนะคะคุณเลิศฐานหัวโพนะคะและ ยังมีคณะผู้บริหารร่วมด้วยนะคะท่าน ชนันชิดานะคะเขตเจริญนะคะท่าน รองนายกสาวสวยของพวกเราค่ะ ปีนี้สังเกตแล้วนะคะยิ่งใหญ่ทุกขบวนเลยนะคะ
ข้างหน้านี้คือเขาเรียกว่าล่ำกับโปนะครับล่ำกับโป หรือว่ารำกะลานะครับ
ซึ่งนะคะในงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟในปีนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะเขตหกนะคะท่านสม ปิติสมทรัพย์นะคะท่านปิติสมทรัพย์นะคะมาเป็นเกียรติเป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะ โดยท่านนายกสมศักดิ์ศรีลังกานะคะเป็นผู้กล่าวรายงานค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะเป็นการแสดงนะคะฟ้อนรำเซิงนะคะของบ้านดงเมืองหมู่ที่เจ็ดนะคะเป็นขบวนที่ห้าแล้วนะคะ
ที่ลำอยู่นี้นะครับก็มีแต่ลูกหลาน คนบ้านเฮ้านะครับเนาะคนบ้านดงเมืองนะครับ
ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของขบวนฟ้อนรำของบ้านดงเมืองนะคะ
เอาครับ น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้ว
สวยงามจริงๆค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะให้กับบ้านดงเมืองค่ะ
โอ้โห เร็วหวานเร็วอ่อน
เป็นการแสดงที่น่าชื่นชมยินดีอย่างมากเลยนะคะ